สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง one one dot Asia มาติดตามควันหลงหลังการประชุมอาเซียนกันบ้าง ล่าสุดนะครับ นายกฮุนเซนของกัมพูชาติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลังเดินทางถึงอินโดนีเซียเพื่อประชุม จี ยี่สิบ และก่อนหน้าได้จัดประชุมอาเซียน ได้พบกับผู้นำโลกหลายคนแบบใกล้ชิด รวมถึงนายกประยุทธ์ด้วย เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามมาดูครับ สำนักข่าว วี โอ เอ News รายงานว่า นายกรัฐมนตรีฮุนเซนของกัมพูชากล่าวเมื่อวันอังคารที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าเขาป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า หลังจากเดินทางถึงอินโดนีเซีย และกำลังยกเลิกกิจกรรมของเขาในการประชุม จี ยี่สิบ ที่บาหลี เพียงไม่กี่วันหลังจากต้อนรับผู้นำระดับโลกหลายคน รวมทั้งประธานาธิบดีโจไบเดน สำหรับการประชุมสุดยอดในกรุงพนมเปญ ในโพสต์บน เฟซบุ๊ก ของเขา ผู้นำกัมพูชากล่าวว่าเขามีผลตรวจไวรัสโคโรนาเป็นบวกในคืนวันจันทร์ และการวินิจฉัยได้รับการยืนยันโดยแพทย์ชาวอินโดนีเซียในเช้าวันอังคาร เขากล่าวว่ากำลังเดินทางกลับกัมพูชา และกำลังยกเลิกการประชุมที่ จี ยี่สิบ รวมถึงการประชุมเศรษฐกิจเอเปกครั้งต่อไปที่กรุงเทพมหานคร เขากล่าวว่าโชคดีที่มาถึงบาหลีช่วงสายของวันจันทร์ และไม่สามารถร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำกับประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครงของฝรั่งเศส และผู้นำอื่นๆได้ ด้านทำเนียบขาวกล่าวว่าโจไบเดนมีผลตรวจเป็นลบในเช้าวันอังคาร และไม่ถือว่าเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดตามที่กำหนดโดยศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งสหรัฐอเมริกา กัมพูชาเป็นเจ้าภาพการประชุมสุดยอดสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งสิ้นสุดเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสาม พฤศจิกายน และนายกฮุนเซนได้พบปะกับผู้นำหลายคนที่เข้าร่วมแบบตัวต่อตัว นอกจากไบเดนแล้ว แขกรับเชิญยังรวมถึงฟูมิโอะ คิชิดะ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น จัสติน ทรูโด นายกรัฐมนตรีแคนาดา เซอร์เกย์ ลาฟรอฟ รัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซีย หลี่เค่อเฉียง นายกรัฐมนตรีจีน และคนอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งรวมถึงนายกรัฐมนตรีของไทย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอีกด้วย